ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็มาปรารภกันถึงเรื่องกรรมประเภทหนึ่ง ที่ทำให้คนไม่มีลูก เพราะว่ามีคนหลายคน ที่ท่านบอกว่าแต่งงานมาตั้งยี่สิบปีบ้างสิบปีเศษบ้างหาลูกไม่ได้ แล้วก็มีส่วนมาก มาขอร้องขอให้มีลูก อันนี้อาตมาก็จนใจ เพราะว่าท่านขอผิดที่ เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆอาตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลย เคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูก และไม่สามารถจะให้ใครได้ ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวัง ว่าท่านที่ไม่มีลูกกำลังจะมาขอให้มีลูกก็โปรดทราบ ว่าอาตมานั้นเป็นคนคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกนั้นเขาทำกันยังไง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมาร เนื้อความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในเพสกลาวัน แม่ชื่อเพราะ เพสกลา ไอ้กลานี่มันอะไรเขาแปลว่ายังไงก็ไม่ทราบไอ้วันเนี่ยแปลว่าป่า หมายความนี่อยู่ในป่าทรงปรารภโพธิราชกุมารให้เป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงตรัสเรื่องนี้ เนื้อความตอนต้นมีอยู่ว่า ท่านโพธิราชกุมาร ความจริงคนนี้ทราบไปด้วยนามบรรดาญาโยมพุทธบริษัท และท่านเพื่อนภิกษุสามเณรที่กำลังรับฟัง เพราะว่าโพธิราชกุมารนี่เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อน และนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาในชาตินี้ ท่านเป็นอย่างนั้น เมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ ก็หวังจะสร้างปราสาทอยู่เองให้มันสวยสดงามตามความพอใจ จึงได้หาช่างมาออกแบบปราสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทำการก่อสร้าง ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมาก สร้างแล้วดูเหมือนว่าปราสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่กับพื้นดิน ไม่ติดพื้นดิน เห็นเป็นมหัศจรรย์ ท่านโพธิราชกุมารก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าปราสาทหลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัศจรรย์มาก ก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างปราสาทแบบนี้มากี่หลังแล้ว ฉะนั้นจึงไปเรียกนายช่างมา แล้วก็ถามว่าช่างปราสาทประเภทนี้เธอทำมากี่หลังแล้ว หรือว่าทำหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นายช่างก็บอกว่าปราสาทประเภทที่ทำให้เห็นว่าลอยในอากาศ เพิ่งทำเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้เป็นหลังเป็นหลังแรก ท่านโพธิราชกุมารก็ชม เป็นการให้กำลังใจ แล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็บอกว่าถ้าปราสาทหลังนี้แล้วเสร็จเมื่อไรก็บอกด้วยนะ ความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว แต่อยากจะฆ่าในช่าง เมื่อมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลัง ฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ ชาวโลกเห็นว่าปราสาทหรือบ้านของเรานี่เป็นสิ่งอัศจรรย์มาก อันนี้แค่เจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจึงไม่คิดในใจว่าหนึ่ง เราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดี แต่การในสองหรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอซะก็ดีเธอทำไม่ได้ แต่การที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดี รวมความว่าถ้าไม่ตายก็จะตัดแขนตัดขาหรือควักลูกตา ถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทำงานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านโพธิราชกุมารนี้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกัน รักใคร่ชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันจึงปรารภเรื่องนี้กับราชกุมารองค์นั้น ราชกุมารองค์นั้นฟังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวทรามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้ วันหนึ่งเห็นปลอดคน จึงเรียกช่างมากระซิบ ว่าว่าบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทำปราสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง ช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระราชกุมารองค์นั้นก็บอกว่า ทีหลังจำไว้นะ ถ้าโพธิราชกุมาร มาถามว่าปราสาทหลังนี้เสร็จแล้วหรือยังเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะ ว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตาย จะบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุมารปรารภกับพระองค์ทราบ นายช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิราชกุมารมาถาม ก็กราบเรียนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่น่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสำคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จ ถ้าส่วนนี้เสร็จปราสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศจรรย์มาก ก็จะเห็นรอยเด่นในอากาศจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมหัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นจะเป็นยังไงข้าพเจ้ายังยังไม่กราบทูลก่อน ในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมหัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ต้องใช้ไม้มีความเบามากและก็ไม่มีแก่น เป็นไม้ที่แห้งสนิท ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่าพระท่านโพธิราชก็หลงกล สั่งให้คนใช้ที่ คนที่หาไม้แห้งสนิทมา แล้วก็เป็นไม้ที่มีไม่มีแก่นมีความเบาสูง เอามามอบให้กับนายช่าง นายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลให้ทราบว่าปราสาทหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกัน จงอย่ามาในที่นี้เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องทำในห้องเงียบๆเพราะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ละเอียดละออมากถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาประสาทจะไหวตัว ความคิดจะลางเลือนผลจะไม่เป็นไปตามนั้น เพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมหัศจรรย์จริงๆเพื่อส่งคนที่จะเข้าออกได้ก็ขอเป็นภรรยาข้าพเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหาร ท่านโพธิราชกุมารหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้น นายช่างก็เข้าไปในทำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องลับ ทำนกยนต์ หมายว่านกก็เรียกว่านกพยนต์หมายว่าทำเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทักสิบคนพร้อมจะทับสัมภาระพอควร เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งภรรยา ว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมด นำเงินติดตัวไว้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใคร แต่การขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไร เมื่อนางทำแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จ ก็เอาลูกกับภรรยาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนต์ ทรัพย์สมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยนต์ ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปป่าหิมพานต์ ในที่สุด นายช่างคนนั้นก็ไปเป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อย คนที่มีปัญญามากก็มักจะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆ เป็นว่าเจ้าหน้าที่เห็นนายช่างหนีไป เรื่องนี้ก็หมดกันไป โพธิราชกุมารก็ฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชกุมาร ดำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปี กับภรรยาคนนี้อาจจะมีภรรยาหลายคนก็ได้ แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกสืบตระกูล จึงให้คนมาอาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวจากป่ามหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวัง ถึงประตูกำแพงถึงประตูวัง ขอโทษ จากประตูวังที่ประทับ มาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปเจ็ดบ้านก็แล้วกัน เวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชาย ขอให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเดินบนผ้าขาวกับพระสงฆ์ ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนผ้าขาว เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวัง ก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชกุมารก็อาราธนาองค์สมเด็จพระจอมไตรขอให้เดินบนพระขาว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เดินมองดูพระอานนท์ พระอานนท์นั้นเป็นพระที่ฉลาดมาก แค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามองหน้าก็เข้าใจ จึงได้ตรัสกับพระเจ้าโพธิราชกุมารว่าขอให้รื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาว ท่านโพธิราชกุมารก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออก แล้วก็อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปสู่พระราชฐาน เมื่อไปถึงนมัสการแล้ว เราถวายอังคาสคืออาหารแก่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนา ท่านโพธิราชกุมารยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงคารวะพระองค์สามวาระ วาระแรกขณะที่อยู่ในครรภ์มารดา ก็ถวายบังคมไหว้พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยเหมือนกัน เวลาที่ท่านไหว้พระพุทธเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็น แต่เข้าใจว่าโพธิราชกุมารอาจจะระลึกชาติได้สักหนึ่งชาติ จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถว่าครั้งที่หนึ่งไหว้พระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้อง และครั้งที่สอง เมื่อคราวเป็นรุ่นหนุ่มก็ถวายนมัสการอีกครั้งหนึ่ง และก็ถวายนมัสการเวลานี้อีกครั้งหนึ่ง อยากจะทราบว่าเพราะเหตุใด องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงไม่ทรงเสด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาวที่ข้าพระเจ้าปูรับ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่า โพธิราชกุมาร ตถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้ตถาคตเดิน ขณะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร ท่านโพธิราชกุมารก็ตรัสตามความเป็นจริงว่าข้าพระเจ้าคิดอย่างนี้ ด้วยว่าข้าพระเจ้าไม่มีบุตรแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้ เกรงว่าจะไม่มีลูกสืบตระกูล จึงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดี ขอให้สมเด็จพระชินสีห์ทรงเสด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาว ถ้าหากว่าจะไม่ได้ลูกขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระขาว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าราชกุมาร เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงไม่เดินบนพระขาว ท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าพระราชกุมาร การที่พระองค์จะไม่มีลูกคราวนี้ ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้าย ทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อน เขาจึงกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัส ท่านก็ทรงตรัสว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติว่าชาติไหน มีคณะบุคคลคณะหนึ่ง ไปค้าสำเภาและลงสำเภาไปในมหาสมุทร ท่านก็บอกว่าไม่ค้าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยๆนี่ต้องไม่ใช่ค้าแล้วอาจจะไปเที่ยวสำเภากัน เวลานั้นปรากฏว่ามีลมโหด้วน ไอ้คำว่าลมโหด้วนเนี่ยมันเป็นลมที่มีความแรงมาก เกิดขึ้นในมหาสมุทร เรือต้านกำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเรือก็ล่มสำเภาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตาย แต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรมันไม่เล็ก หนีไปเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น ถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม่พบ ไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัย แล้วสามีภรรยาสองคน สามีคนหนึ่งภรรยาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้น ได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสคลื่นไป ในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่ง คนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะ ตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีสัตว์ก็ดี จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหาร ฉะนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อไหมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีนี่ ไม่รู้จะกินอะไรดี ก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะนั้นก็ไม่มีคนไปถึง ไอ้นกก็เลยไม่ค่อยจะกลัวคน คนเดินเข้าไปใกล้นกก็ทำเฉยๆเพราะไม่เคยอันตรายจากคน เลยไม่รู้จักพญามัจจุราช เธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิว กินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมด ต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมด วันต่อมาหิวไม่รู้จะทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีก เมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมาร เพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัย วัยต้นคือไข่ วัยกลางคือลูกนก วัยสุดท้ายคือพ่อนกและแม่นก ฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ ในชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูก แต่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้โภชนาการและโภชนากรอะไรของเขาไม่ทราบ คือว่าพวกที่แนะนำเรื่องการกินก็แล้วกัน ไอ้โภชนะโภชนังเนี่ยมันขี้เกียจมันก็แปลว่ากิน จะเป็นภาษาแขก ภาษาแขกอาตมาไม่ค่อยอยากพูดเรียนเหมือนกัน เพราะเป็นคนไทยเราพูดกันภาษาไทยดีกว่า แล้วพวกที่กรรมการการกิน มักจะแนะนำอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักอย่างนั้นดีไข่ดี ล่อกันจีปาถะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่น ก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้ เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวคงไม่มีลูก เพราะโพธิราชกุมารพระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่ เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นหนุ่มเป็นสาวปฐมวัย แต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนก เธอก็จะมีลูกในวัยกลางคน ถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกเมื่อวัยแก่ แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัย เป็นว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้ นี่ก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไม่ได้โปรดทราบ ว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกัน แต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมาก ถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูก ไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่ต้องต้องใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ เพราะได้กินไข่ดะ ถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูกเป็ดบ้าง ก็เพิ่งทราบว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีก ใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่ไก่บ้าง เกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมาก ปุตตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าห่วงลูกผูกคอ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจ การมีลูกดีหรือไม่ดี ก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรม ถ้าลูกมาจากเทวดาหรือลูกมาจากพรหม แล้วพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกถึงแม้อย่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศึกษาให้การแนะนำ จับจ่ายใช้สินมากขึ้นแต่ก็มีความสุขเพราะลูกดี แต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดี เพราะพ่อกับแม่มาจากเทวดาและพรหม ถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์นรก เป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เขาไม่มีความดีพอที่จะทรงความดีไว้ได้ สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดี สิ่งนั้นพวกนี้จะเห็นว่าไม่ดี แต่สิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรม แล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลูก แต่ความจริงข้อคู่ตัวผัวเมียและคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิด และสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสียอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้มันเกิดขึ้นมาได้ ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้ มองดูเวลาก็ใกล้จะจบฟังนิทานกันไป ท่านทั้งหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนาพุทธ เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง และพระองค์เองก็ไปพระนิพพานการไปนิพพานไม่ได้ร่างกายไปด้วย เอาความดีเกาะอธิสมานกายไป ท่านโพธิราชกุมารก็ดีพระสงฆ์ทั้งหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือ และท่านผู้ฟังท่านคิดว่าร่างกายของท่านจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหม ถ้าคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตาย ความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอ ตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิ คือเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา เพื่อความมั่นคงของความเคารพ และจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ฆราวาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่ำก็ศีลห้า สมณเณรศีลสิบพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดฆราวาสแต่ศีลแปดได้ก็ดีเป็นเรื่องของท่านแค่ศีลห้าก็พอ ในกำลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี เป็นแดนเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน แต่กำลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอกุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือส่วนเหลือแต่บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติอย่างต่ำสวรรค์ อย่างกลางพรหมโลกจิตสะอาดที่สุดไปนิพพานกันแน่ชาตินี้ เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ขบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับสนิทฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดีสนิทฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดีสนิทฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดีสนิทฝันดีด้วยกัน